กระโปรงตัวนี้ เขาจะต้องการบานมาก พอบานมาก เราไม่อยากรูดมาก ไม่อยากรูดตรงเอวเยอะ เดี๋ยวจะพองไง เราก็เลยใช้แทรกสามเหลี่ยม นะ อันนี้จะบอกวิธี อีกวิธีหนึ่งในการแทรกสามเหลี่ยม คือแล้วแต่ใครจะถนัดนะ อันนี้ เราก็ทำอีกวิธีหนึ่ง บางครั้งเราก็ไม่ทำแบบนี้นะ ถ้าแทรกหางปลาข้างหลังเราก็ทำอีกอย่างหนึ่ง อันนี้แทรกมาแล้ว ต่อตะเข็บมาแล้ว ต่อตะเข็บข้าง เอาสามเหลี่ยมเนี่ยมาต่อกับตะเข็บข้าง พอต่อเสร็จแล้ว เราตัดหัวเล็ก เราไปหลบโค้งคู่ค่ะ โค้งคู่แล้วทีนี้ตรงนี้เราต้องขีบเกือบถึงเลย แต่ไม่ถึงนะ ขีบเกือบถึงเลย แล้วก็ไปรีด ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ อันนี้คือมุมสามเหลี่ยมที่เราจะแทรก แล้วเราก็ พอรีดเรียบร้อยแล้วเราก็อันนี้อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้จับเข็มหมุดให้ดู แล้วก็มาเอาอีกแผ่นหนึ่งมาต่อ โดยการกัดเข็มหมุดเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมสามเหลี่ยมที่เมื่อกี้เราขีด เนี่ย เราก็จะต่ออย่างนี้ ที่เห็นลูกศรเนี่ยนะ คือผ้าไหมเนี่ย เวลาเราจะตัด หาทิศ ว่าอันไหนคือข้างบนข้างล่าง อย่าวางกลับไปกลับมาขีดลูกศรว่าเราต้องการฝั่งนี้เป็นข้างบน เราก็จะขีดลูกศรทั้งแถบ มันก็เลยเวลาตัดมามันก็จะมีติดลูกศร เพราะว่าผ้าไหมเนี่ยวางกลับไปกลับมาไม่ได้เงาผ้าเขาจะไม่เหมือนกัน อันนี้พอเรากัดเข็มหมุดเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ คือแทรกสามเหลี่ยม อันนี้ยังไม่ได้เย็บนะ เพิ่งเย็บแค่ฝั่งเดียว เนี่ย มุมเขาก็จะ หลบอย่างนี้ อันนี้จะเน้นว่าจะต่อมุมสามเหลี่ยมทำยังไง บางคนเขาก็จะใช้วิธี ต่อตรงนี้ลงมาแล้วก็หยุด แล้วก็ เย็บตรงนี้มาชน เย็บตรงนี้มาชน มันก็ได้อีกวิธีหนึ่ง มันแล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหน มันไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ ลองหัดดูนะคะ โอเค